พระพุทธรูปองค์นี้เนี่ยนะครับก็ตามตำนานเนี่ยก็บอกว่าสร้างกันมาตั้งแต่สมัยบรมไตรโลกนาถพระเจ้าอยู่หัวบรมไตรโลกนาถก็ครองราชย์ประมาณปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เกือบจะ สองพัน นะครับจนกระทั่งถึงพศ สองพันสามสิบเอ็ด นะครับก็เป็นช่วงคร่อมกับการเฉลิมฉลอง ยี่สิบ พุทธศตวรรษก็คือพุทธศาสนาครบ สองพัน ปีแล้วก็พุทธศาสนามาฉลอง ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษก็คือครบ สองพันห้าร้อย ปีเนี่ยเมื่อครั้งต้นรัชกาลที่เก้าที่ผ่านมานะครับเราสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมไตรโลกนาถก็ฉลองพุทธศาสนาครบ สองพัน ปีถ้าเผื่อไม่สร้างในบรมไตรโลกนาถก็สร้างในรัชกาลต่อมาก็คือสมเด็จพระรามาธิบดีที่สองก็คือประมาณพศ สองพันสามสิบสี่ ถึง สองพันเจ็ดสิบสอง โดยประมาณนะครับก็รัชกาลใดรัชกาลหนึ่งเนี่ยแหละนะครับต่อกันนะครับก็เป็นพุทธศิลป์แบบ อยุธยาตอนต้นลงมาจนถึงตอนกลาง พระพุทธรูปองค์นี้เนี่ยนะครับตอนพบเนี่ยต้องบอกว่าพบหุ้มปูนนะครับอยู่ที่วัดร้างนะครับที่อำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเราก็สันนิษฐานว่าพระพุทธรูปองค์นี้เนี่ยน่าจะสร้างกันมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนกลางต้นๆกลางๆนะครับแล้วก็ จากนั้นเนี่ยนะครับเมื่อกรุงจะแตกพศ สองพันสามร้อยสิบ เนี่ยชาวบ้านเนี่ยก็คงจะเกรงว่าพม่าจะมาเอาพระไปนะครับเพราะว่ามีเนื้อทองก็พากันเอาปูนเนี่ยหุ้มเวลาเอาปูนหุ้มพระในสมัยโบราณนี่ก็จะไม่ใช่เอาปูนขาวธรรมดานะครับก็จะเป็นจำพวกเป็นปูนขาวหรือปูนตำผสมทรายละเอียดล่อนนะครับแล้วก็ผสมพวกน้ำผึ้งน้ำอ้อยอะไรต่างๆนะครับแล้วก็พอกแล้วก็ไล่ให้เรียบนะครับชาวบ้านอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยก็มาค้นพบพระพุทธรูปองค์นี้นะครับอยู่ที่วัดร้างที่อำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอยู่มาตลอดตั้งแต่ สองพันสามร้อยสิบ นะครับจนกระทั่งพศ สองพันสี่ร้อยยี่สิบ ก็คือทิ้งอยู่วัดร้างเนี่ยหนึ่งร้อยสิบ ปีนะครับพศ สองพันสี่ร้อยยี่สิบ เนี่ยถึงได้มามีคนไปพบนะครับคนที่ไปพบก็คือชาวบ้านแถบนี้แหละนะครับก็คือชาวบ้านศาลารีไทยนะครับอยู่ที่ตำบลศาลารีไทยนะครับอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีก็ไปพบตอนนั้นเนี่ยชาวบ้านศาลารีไทยก็เพิ่งมาตั้งหลักแหล่งกันอยู่ในย่านนี้นะครับก็บอกเออเราสร้างวัดก็แล้วกันนะเวลามีหมู่บ้านก็ต้องมีวัดนะฮะเราสร้างวัดประจำหมู่บ้านก็ตั้งชื่อว่าวัดอุทิศสโมสรเพราะว่าชาวบ้านทั้งหลายเนี่ยสมัครสมานสามัคคีสโมสรร่วมกันสร้างวัดขึ้นสร้างวัดเสร็จไม่มีพระพุทธรูปประธานเมื่อพศ สองพัน สี่ร้อยยี่สิบ ชาวบ้านศาลาลีไทยก็ไปนิมนต์พระจากวัดล้างเนี่ยนะครับตอนนั้นก็เรียกกันว่าพระพุทธรูปปูนปั้นมาประดิษฐานเป็นหลักอยู่ที่ วัดสโมสรอุทิศเนี่ยของตำบลหมู่บ้านศาลาลีไทยทีนี้ สองพันสี่ร้อยยี่สิบ เนี่ยนะครับตั้งหมู่บ้านตั้งมาได้ไม่นานนะครับไม่กี่ปีต่อมาเนี่ยปรากฏว่าเกิดฝนแล้งขาดช่วงยาวชาวบ้านไม่มีน้ำกินไม่มีน้ำใช้ ยังไม่เท่าไหร่นะครับเพราะมันอยู่ใกล้แม่น้ำแต่มันไม่มีน้ำทำการเกษตร อยู่ไม่ได้ต้องอพยพย้ายหนีกันทั้งหมู่บ้านพระพุทธรูปองค์นี้ก็ถูกทิ้งร้างอยู่ในพระอุโบสถที่ชาวบ้านร่วมกันสร้างนะครับ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เนี่ยชาวบ้านย้ายหนีนะครับพอ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ที่วัดพะเยาแห่งนี้เนี่ยก็มีการสร้างพระอุโบสถก็อยากจะได้พระพุทธรูปประธานที่ใหญ่กว่าของเดิม พระอุโบสถก็มีพระพุทธรูปประธานเดิมอยู่แล้วอยากได้พระที่มันมีหน้าตักใหญ่โตเพราะว่าพระอุโบสถเนี่ยเวลาเราสร้างฐานชุกชีสูงขึ้นเอาพระพุทธรูปขึ้นไปตั้งเนี่ยแล้วเรานั่งกราบกับพื้นมองขึ้นไปเนี่ยพระจะกินตาคำว่ากินตาเนี่ยเป็นคำโบราณก็คือว่าเวลาที่เรามองแหงนขึ้นไปเนี่ยนะครับของที่จากของจริงๆใหญ่เนี่ยเวลาที่เรามองอยู่สูงขึ้นก็จะเล็กลงก็อยากได้พระประธานใหญ่ก็เลยไปเอามาจากวัดสโมสรอุทิศสโมสรมาประดิษฐานอยู่ที่ วัดนี้แหละนะครับวัดพะเยา